สนับสนุนโดย บริษัทชับไลฟ์แอชัวรันจำกัดมหาชน ผู้ให้บริการด้านการประกันภัยระดับสากลของโลก
ในรอบปีที่ผ่านมาก็ สี่สิบสาม วาระทั่วประเทศ
บางคนไม่เข้าใจว่า
อ่า
ทำไม เขาจึงบูชาพระศิวลีกัน
พระศิวลีนี่ก็ถือว่าเป็นพระอรหันตสาวกพระพุทธเจ้า
เอพศินสร้างตำนานพญาทัตเทวราชนาคราชพบสื่อปีที่สี่เมื่อวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา เก้า นาฬิกา เอพศินเรืองวุฒิดารานักแสดงชื่อดังเดินทางร่วมกับอาจารย์ป๊อบ พระสีวลี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงศิลปินดารานักแสงอิสระองค์กรมูลนิธิพระศิวลีศิลปินดาราสายบุญสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ทนายช้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงคนดังผู้ไกล่เกลี่ยและทนายวิชาชีพของหน่วยงานกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมสำนักงานตำรวจแห่งชาติถือเป็นปีที่สี่ติดต่อกันในการเผยแพร่ส่งเสริมจริยธรรมศีลธรรมอันดีงานปลุกและปลุกพลังศรัทธาการกระทำความดีโดยในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมีกิจกรรมไปทั่วประเทศมากกว่า สี่สิบสาม สถานที่แบ่งออกเป็นกิจกรรมสายบุญด้านทางโลกและทางธรรมโดยมีพันธกิจ แปด ข้ออธิการสร้างพระศิวลีขนาดความสูง เจ็ดสิบเจ็ด เมตรณ วัดป่ามุ่งมีชัย อำเภอเมือง จังหวัดบึงกาฬถือเป็นเป้าหมายหลัก และพระศิวลีความสูงขนาด สองจุดหนึ่งเจ็ด เซนติเมตร ปัจจุบันสร้างไปแล้วมากกว่า เจ็ดร้อยสิบเก้า องค์ทั่วประเทศ อีกทั้งกิจกรรมเผยแพร่ส่งเสริมอีกหลากหลายรูปแบบ ทำความดีไม่มีข้อแม้ผ่านช่องทาง YouTube Facebook TikTok และเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 เอส ไอ ดับเบิลยู เอ แอล อี อี โอ ที ที เอช ถือเป็นปีที่สี่ติดต่อกัน เริ่มตั้งแต่เวลาช่วงเช้า เก้านาฬิกาเข้าพบสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง เจ็ด คุณพัฒน์แก้วได้หนูผู้สื่อข่าวบันเทิงสัมภาษณ์ถึงที่มาของโครงการและยังได้นำภาพถ่ายพระศิวลีขนาด สิบหก นิ้ว เพื่อให้เห็นถึงศิลปะการออกแบบควบคู่กับพญาทัตเวราชนาคราชที่จะสร้างขนาดใหญ่ ห้า เมตรใจกลางโลกสถานที่สร้างพระศิวลีสูง เจ็ดสิบเจ็ด เมตร ในวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาเข้าพบคุณเจนศักดิ์ผู้บริหารออนไลน์สถานีโทรทัศน์ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก เวลา สิบสาม นาฬิกาสำนักข่าวอีจันบันเทิงเทิง โดยทั้งนี้มีการสัมภาษณ์ผ่านช่องทางออนไลน์เพจอีจันบันเทิงและเป้าหมายวัตถุประสงค์ขององค์กรมูลนิธิพระศิวลีศิลปินดาราสายบุญที่ขับเคลื่อนตั้งแต่เริ่มปีแรกถึงปัจจุบัน เวลา สิบห้า นาฬิกาโดยถือเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์ได้รับการต้อนรับจากคุณจิตดีสีดีผู้ประกาศข่าวชื่อดังสถานีโทรทัศน์ช่อง แปด อาร์ เอส ได้พูดคุยสนทนากันอย่างยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเองและได้กล่าววัตถุประสงค์ขององค์กรมูลนิธิพระศิวลีสิญญาณแบบเป็นกันเองทำให้คณะองค์กรรู้สึกเหมือนคนคุ้นเคยกันเป็นอย่างมากโดยเฉพาะพี่เอกสินสนทนากับคุณจิตดีอย่างเป็นกันเองและยังได้เล็งเห็นที่ความทุ่มเทองค์กรในโอกาสวันข้างหน้าคงได้มีโอกาสนำเสนอข่าวการกุศลขององค์กรในปัจจุบันตามวาระที่เหมาะสม และเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสถานีไทย ที พี เอส คุณมะขามสนทนาสัมภาษณ์ คุณเอ-พศิน ถือเป็นตัวแทนในการเผยแพร่กิจกรรมต่างๆของมูลนิธิพระศิวลีศิลปินดาราสายบุญสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ กดติดตามเรื่องราวได้แล้วที่ YouTube Facebook TikTok เพียงคำว่ามูลนิธิพระศิวลีศิลปินดาราสายบุญ หรือติดต่อช่องทาง ไลน์ ไอ ดี พระศิวลีเจ็ดแปดเก้า หนึ่งและหนึ่งแชร์หนึ่งมหากุศลบุญบารมี
สวัสดีทุกท่านครับผมครับวันนี้ก็สวัสดีปีใหม่นะครับทางสถานีโทรทัศน์สีกองบกช่องเจ็ดนะครับ เอส ดี ซึ่งก็เป็นประจำทุกๆปีนะครับที่ได้เมตตาทางมูลนิธิพระศิวลีนะองค์กรเพื่อการกุศลนะโดยมีพี่ใหญ่ของผมนะพี่เอ-พศินนะเดินทางมาในการช่วยเหลือประชาชนในเรื่องของการเผยแพร่นะฮะจริยธรรมศีลธรรมที่ดีงามนะครับในรอบปีที่ผ่านมาก็ สี่สิบสาม วาระทั่วประเทศนะครับกิจกรรมบุญมากมาย
ครับ
นะฮะพี่เอก็ไปร่วมงานในเรื่องของการปิดเสา
โครงการใหญ่เรายังผลักดันอยู่เพราะว่าเป็นพระศิวลีสูงถึง
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ด เมตรประมาณตึก
ครับ
สิบสอง ชั้นนะฮะ
อ่า
ซึ่งตอนนี้ลงเสาเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยแล้วครับสองร้อยสี่สิบสามต้นเมื่อต้นปีที่แล้วนะครับแล้วก็
ที่บึงกาฬ
บึงกาฬใช่ครับวัดป่าม่วงมีชัยนะครับแล้วปลายปีก็ไปที่วัดหนองก่ายเชียงใหม่ครับไปถวายพระศรีวลีขนาดเท่าใหญ่กว่าองค์คนนิดนึงนะครับห้าสิบกว่าวัดพี่
ครับ ไม่ต้องไป บางคนไม่เข้าใจว่าทำไมเขาจึงบูชาพระศิวลีกัน
อ่า ครับ
ครับ
พระศิวลีนี่ก็ถือว่าเป็นพระอรหันตสาวกพระพุทธเจ้านะซึ่งมีลาภมากมีความอุดมสมบูรณ์ใครได้บูชาแล้วเนี่ยก็จะเจริญรุ่งเรืองนะครับมีทรัพย์มากมาย
เด่นในทางโชคลาภนะโชคลาภและปัญญาโอกาสครับ
ใช่ครับผม ครับผมครับอ่ะแล้วก็ส่วนปีนี้นะพี่เอเนาะ
ครับ
เราก็มีโครงการใหญ่นะครับก็คือการจัดสร้างพระศิวลีแล้วก็พญานาคคู่บารมีนะครับพญาทัตตะเทวราชนาคราช
อืม
สูงขนาดห้าเมตรครับที่จะสร้างในในปีหกแปดนี้ให้แล้วเสร็จนะครับก็พี่เอก็คงได้เดินทางไปด้วยนะครับในฐานะที่ได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์
ครับ ครับ อ๋อ บังเอิญว่าในภาพยนตร์เรื่องพระศิวลีจะมีบทบทของพญานาคซึ่งเป็นพญานาคประจำองค์ของพระศิวลี
อ่า อ่า
ชื่อพญาทัตตาเทวราช
อืม
ก็คือพระพระอริยสงฆ์เนี่ยเดินข้ามเขามาแล้วแบบไม่มีอะไรไม่มีอะไรฉัน
ครับ
คือลำบากมากก็จะมีเทวดามีพญานาคเนี่ยนำน้ำผึ้งนำนมมาถวายแล้วก็พอกินแล้วรู้สึกว่ามันเป็นอาหารทิพย์นะฮะ
ครับ อืม อ่า
มีกำลังกายรู้สึกสดชื่นอะไรแบบนี้ซึ่งเหตุการณ์เหล่านี้มันมันมีจารึกอยู่มากมายเป็นเรื่องของอิทธิปาฏิหาริย์ในเรื่องของบุญญาฤทธิ์ครับ
อ่า อืม
ทีนี้ทีนี้เรื่องของการสร้างแฟนๆที่อยากจะร่วมบุญตอนนี้ก็ยังทันอยู่ไหมฮะ
ยังทันครับยังทันครับ
ครับก็เราก็ไม่ได้เรียกร้องเงินทองใครนะครับก็แล้วแต่ศรัทธานะครับบาทหนึ่งสองบาทก็ได้หรือว่าอนุโมทนานะครับเพราะว่าเราทำตามกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาเท่าที่เรามีนะครับแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะให้เห็นความเปลี่ยนแปลง
ครับตอนนี้แบบเสร็จแล้วแบบเรียบร้อย
ฮะ
ครับ
ใบอนุญาตเรียบร้อยแบบเรียบร้อยนะครับแล้วก็พร้อมจัดสร้างไปไปตามวาระแล้วก็ตามระบบนะครับเนื้อที่กว่าสองไร่นะครับก็อยู่ที่วัดป่าม่วงชัยตำบลหอคำอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬจังหวัดก็เจ็ดสิบเจ็ดอีก
อ่า ใช่เจ็ดสิบเจ็
ที่เลขเจ็ดด้วย
พญานาคก็
เจ็ด
เลขเจ็ดอีกนะฮะ
เลขเจ็ด ครับก็เราจะเห็นพระศิวลีที่ที่มี
สรุปแล้วก็อยู่ในเจ็ดเลยอืม
ปางนาคเป็นปกมีนาคปกด้วยก็คือพญาทัตตเทวราช
อ่า
ครับเป็นองค์แรกของโลก
ครับผม ครับ ก็ถือว่าถ้าแล้วเสร็จนี่ก็ผลพลอยได้ก็คือแลนด์มาร์กเนาะ
อืมแลนด์มาร์คใหม่ของเมืองไทย
แต่เป้าหมายหลักๆก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นกองทัพบวรนะครับบ้านวัดโรงเรียนนะครับให้การสนับสนุนส่งเสริมในภาคเยาวชน
ครับ อืม
แล้วก็สังคมนะครับเป้าหมายเราหลักๆเลยอย่างเช่นวันนี้ก็ทนายช้าง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับก็เป็นตัวแทนของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมรวมถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับวันนี้ก็มีอะไรจะกล่าวบ้างครับ
อืม
ครับ
แล้วก็ในส่วนตัวก็เป็นทนายอยู่แล้วนะครับ
ครับก็เป็นทนาย อาชีพวิชาชีพนะครับแล้วก็ได้เข้ามาเป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายของมูลนิธิ พระศิวลีศิลปินดาราสายบุญแล้วก็เป็น ที่ปรึกษากฎหมายของสมาคมสื่อมวลชนออนไลน์ของท่านนายกป๊อบเนี่ยนะครับ
อ่า
ก็ไปเผยแพร่ทั่วประเทศครับเพราะว่าพี่เอดาราพี่เอพศินนะครับแล้วก็ฟิลกิติกร ให้ความรู้ด้านกฎหมายของประชาชนว่าเขามีสิทธิ์ มีเสียงได้อย่างไรทั่วประเทศตอนนี้กระทรวงยุติธรรมได้เผยแพร่ไปทั่วประเทศแล้ว ทุกคนมีสิทธิ์ไกล่เกลี่ยได้ไม่ต้องจ้างทนายไม่ต้องเสียตังค์
อืม
อืม
ไปที่โรงพักทุกสอนอทุกอำเภอทุกตำบลได้เลยอันนี้ในแทนตัวแทนของ
อืม
ที่ว่า
อืม
กรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพและกระทรวงยุติธรรมและผู้ไกล่เกลี่ยสำนักงานตำรวจแห่งชาติยินดีรับใช้ประชาชนทุกท่านนะครับเป็นของขวัญปีใหม่อันล้ำค่าที่ท่านได้รู้นะครับว่าเราสามารถไกล่เกลี่ยได้ ในชั้นศาลไม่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 ต้องติดคุกไม่ต้อง
ไม่ต้องขึ้นศาลแล้วหมายความว่ามีสิทธิ์ที่จะไกล่เกลี่ยเขาเรียกว่าก่อนฟ้องแล้วก็ยุติคดีอ่าหน้าตามพระราช
อ่า ครับ
อืม
บัญญัติ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ครับไม่ต้องเสียตังค์เลยนะครับ
ครับ อืม
ก็วันนี้โอกาสดีก็มาเยี่ยมท่าน
อืม อ่า
สถานี มีชื่อเสียงของประเทศไทยนะครับแล้วก็เป็นที่รักของประชาชนทั่วประเทศในด้าน
อืม
อืม
การผลิตผลงาน
ครับ
ก็ รบกวนช่วยฝากให้ประชาชนได้ทราบ
อืม
อืม
ข้อมูลด้วยว่าการไกล่เกลี่ยเนี่ยสามารถทำได้ทุกเรื่อง
เดี๋ยวรอเรื่องใดก็ตามนะฮะ
นะครับ ครับ
อืมครับ
ยี่สิบสี่ชั่วโมง
ก็เราก็กำลังจะทำซีรีส์อะไรเกี่ยวกับเรื่องไกล่เกลี่ยทางช่องเจ็ดนะครับครับ
อ่ารายการรายการครับครับผม
ทำไมเยอะขนาดนี้พี่ป๊อปจำได้เหรอครับมีเวลาพอหรือเปล่า
ครับในในส่วนตัวก็ได้ปฏิบัติหน้าที่ในความเป็นผู้ไกล่เกลี่ยอยู่แล้วนะครับเหมือนกับพี่ช้างอบรมรุ่นกันรุ่นเดียวกันมานะครับแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนมาโดยตลอดเช่นคดีแพ่งคดีบัตรเครดิตสินเชื่อบางท่านเนี่ยท่านไม่ได้มีความรู้เรื่องของกฎหมายเราก็ไปช่วยเหลือให้ความแนะนำนะครับแล้วก็เจรจาหนี้สินก็ไม่ต้องขึ้นลงขึ้นศาลกันครับประมาณนี้
<laughs> ครับ อืม อืม
ทางเราช่วยรอบด้านเลยเหรอ
ใช่ครับผมครับ <laughs> หลายหลายด้านครับ
ในในในงานเดียวเนี่ยทำได้หลายอย่าง
ในงานเดียว
ครับผมครับก็ถือว่าเป็นองค์รวม
ครับ
นะได้ช่วยประชาชนเข้าถึงกฎหมายด้วย
ช่วยศาสนาช่วยโรงเรียนแล้วก็ช่วยประชาชนหมดหนี้หมดสิน
นะ ครับ
ไกล่เกลี่ยกันได้
นอกจากนี้ยังมีรายการด้วยฮะทำรายการเกี่ยวกับ
ออนไลน์เหรอครับ
ดินน้ำลมไฟก็คือ
อืม
เหมือนกับว่าไปประดับดาวครับประดับดาวให้กับแต่ละเมืองเมืองอะไรมีของดีที่ยัง
ครับ
โลกยังไม่เห็นเนี่ย เข้าไปเจาะลึกแล้วก็เป็น character ผมเป็นไฟ แล้วต้องใส่ชุดสีแดงแล้วมีฤทธิ์ด้วย
อ่า
เหมือนแบบเป็นเทพจุติ พี่ป๊อปก็จะเป็น
วายโยครับ
เป็นวายโย
เป็น
อันนี้เป็นกึ่งกึ่งซีรีส์เหรอครับ
เป็นรายการเลยครับที่ที่นำเสนอเลย
รายรายการกึ่งกึ่งอ่า dramatic
ศิลปะ วัฒนธรรมการศึกษาแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชน
ใช่
ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามถ้าสี่จตุรเทพนี้ได้เดินทางไปเนี่ยก็จะไปช่วยเหลือสังคมให้เขารู้ว่าทรัพย์ในดินสินในน้ำเนี่ยมีอยู่ตรงไหนบ้างนะครับตอนนี้เราก็คือได้
อืม
ถ่ายทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วไม่แน่นะครับอาจจะได้รับความเมตตาจากช่องเจ็ดได้ว่าเป็นรายการดีเป็นประโยชน์ต่อสังคมอาจจะได้
อืม <laughs> ใช่
มาเข้าช่องเจ็ด
ดาวประจำเมืองครับ
นะ
แล้วก็
ครับผม
จังหวัดที่เราไปเป็นจังหวัดแรกคือ
อุทัยธานีครับอำเภอหนองขาหย่างครับอ่าเผลอๆหลายๆท่านอาจจะอยู่อุทัยก็ได้นะครับว่าโอ้ดีจังเลยนะครับ
ไม่ใช่ เอ่อฮะฝากฝากถึงผู้ว่าแต่ละจังหวัดด้วยครับ อยาก
ครับผม
ถ้ามีของดีอยากจะให้ไฮไลท์เนี่ย
ครับ
ควรจะให้เราไปถึงไปเยี่ยมถึงที่นะฮะ
ครับผม
แต่แต่เบื้องต้นสามารถรับชมได้ทางช่องทางไหนก่อนไหมฮะ
ช่องทางแพลตฟอร์ม YouTube Facebook TikTok พิมพ์คำว่ามูลนิธิพระศรีวลีศิลปินดาราสายบุญได้เลยครับผมก็จะมี
ครับขอบคุณจริงครับ
Channel Playlist ต่างๆนะครับที่เราทำรายการต่างๆไว้
ครับ
อาทิเช่นรายการท่องเที่ยวขอพรพุทธสถานว่าวัดนั้นมีอะไรดีมีการปฏิบัติธรรมอย่างไรมีของดีอย่างไรแล้วก็ชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรแล้วก็จะได้ไปสักการะขอพรได้แต่ละจังหวัดครับ
อ่ะโอเคทีนี้ปีใหม่ครับพี่เอ
ครับ
อยากจะให้แนะนำทริคกับแฟนๆหน่อยว่าเอ๊ะเราจะเริ่มต้นด้วยการ สวดมนต์ทำความดีหรือไปไหว้ที่ไหนอะไรยังไงดี
อย่างอย่างแรกสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นะปี หกแปด เนี่ย บางคนเขาบอกเป็นปีงูพิษ
อืม
ถ้าคนคิดอย่างนั้นก็ก็คือพิษมีทั้งชีวิตเลยนะครับ เพราะทุกลมหายใจของเราก็คือพิษ เราทำให้พิษเกิดขึ้นกับโลกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกที่เราอยากจะทำให้เกิดมงคลขึ้นคือใจเราก่อน ปีนี้เป็นงูก็คือเรา
อืม
งูคือพลังของการโอบรัดโอบอุ้มคุ้มครอง เรามีอะไรต้องคุ้มครองไหมอะ ถ้าเรามีเราก็คืองูนะครับ พิษก็คือความฉลาดสติปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ย งูพิษก็คือตัวเราจะแข็งแรงขึ้นไม่มีใครกล้ายุ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ยึดมั่นในความดีครับ และปีงูพิษจะเป็นปีที่อบอุ่นที่สุดครับ
หรือมีสถานที่ไหนที่แนะนำให้ไปไหว้ขอพรเพิ่มเติมอะไรยังไง
ที่ที่ควรไปที่สุดที่ที่มีพ่อแม่กับบรรพบุรุษ
อืม
ไหว้เทพ เราจะได้ความปรารถนา แต่ว่าไหว้พ่อแม่เราได้มงคล
อืม
ครับ กลับไปที่บ้านของคุณ กลับไปที่ที่ผู้มีพระคุณของคุณอยู่ แล้วก็ขอพรท่าน อันนี้ที่สุดแล้วครับ
อ่า ได้ พี่พี่บ๊อบนะครับอยากจะ
ของพี่ป๊อบก็แน่นอนครับเราคิดทุกวันอยู่แล้วนะครับเราก็ทำทุกวันอยู่แล้วเราก็คิดดีพูดดีทำดีทุกๆวันแล้วก็คิดเฉพาะวันนี้ส่วนวันพรุ่งนี้เดี๋ยวมันก็จะเกิดขึ้นสิ่งดีๆขึ้นมาเอง
ปัจจุบันสำคัญที่สุด
นะครับ ถูกต้องครับผมครับ
ครับ